นายเคยได้ยินเรื่องแคมป์คิตตันเละหรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แคมป์คิตตันเละงั้นเหรอ ฮะ แคมป์คิตตันเละ มันจะมีจริงได้ไงอ่ะ มันมีแค่ป่าโง่ๆอ่ะ ฉันได้ยินว่ามันมีเจสันนะ เจสันบ้าบออะไรเนี่ยฮะ พี่น้องประชาชน ทำไมเสียงนายมันแปลกๆไป ไม่รู้ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไง อันนี้เรื่องคุ้นๆ ไม่เป็นไร คนคนนั้นยุบสภาแล้วแหละ เย้ ยุบสภาแล้วในที่สุด อยู่ไปตั้ง9 ปี เอาเป็นว่าเราก็รีบๆไปดีกว่า เดี๋ยวฉันจะให้เรียกไอ้บักม่วงมารับฉันนะ เจ้าน้องชายฉันนะ น่าจะมาภายใน2 นาทีนี้แหละ โหลโหลเจ้าน้องชาย โอเค รีบๆมานะ จัดไป สวัสดีครับพี่ชาย ในวันนี้ผมมา รถคันใหม่ชื่อว่าจุ๊บเหม่งคาครับ มันซุปเปอร์คาร์ไม่ใช่เหรอ จุ๊บเหม่งคาครับ เป็นผู้ร่วมลงทุนของเรานะ ในบริษัทเทสลา เมลอน เป็นผู้ถือหุ้นถึง 15% ซึ่งเขาก็ได้ตั้งชื่อรถคันนี้ว่าจุ๊บเหม่งค่ะ จุ๊บเหม่งเป็นหมาพูดได้ จุ๊บเหม่งพูดไม่ได้ พูดได้สิครับ พูดได้ห้องห้องเบาะเบาะครับ เออ เออ ก็จริง เอาเป็นว่าเราขึ้นรถกันดีกว่า จัดไปเลยครับพี่ชาย พี่ชายฮะ อยากไปที่ไหนบอกผมเลย ก็พี่ชายก็เล่าเรื่องผีห้า ก็บอกว่าให้พา คือเพื่อนๆของพี่อ่ะ บอกว่าอยากไปแคมป์คิตตันเลสอ่ะ เป็นแคมป์ที่มีตำนานว่ามีเจสันวอร์ฮี วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยนะพี่ชาย วันๆก็มีแต่หี เจสันวอร์ฮี ไม่ใช่เจสันวอร์ อันนั้น อ๋อ โทษทีครับพี่ชาย ช่วยกูด้วยมึง พอไม่มีที่นั่งอ่ะ มึงก็ให้กูอยู่ตรงนี้เลย อ้า แขนกู ดีนะที่กูไม่ได้อยู่ตรงไอพ่น อ้า ช่วยกูด้วย กูกำลังจะตาย อ้าวช่วยผมด้วยผมกำลังจะตกรถ พี่ชายฮะทำไมเพื่อนพี่อะพูดมากจังเลยครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ย เฮ้ย เวิร์ด รถหยุด คล้ายคล้ายๆปลาหยุดไหมครับพี่ชาย ก็รถหยุดไง ก็รถหยุดไงไม่ใช่ปลาหยุดจัน พี่ชายก็ชอบเล่นมุกนี้นะ แต่โชคดีนะที่คนคนนั้นยุบสภาไปแล้ว เดี๋ยวพี่ชาย ในวันนี้เราก็ได้สร้างอันนี้แล้ว ผมได้สร้างบ้านไว้ให้แล้วนะครับ เนี่ยบ้านสำหรับเราสองคน เฮ้ยแล้วฉันล่ะแล้วฉันล่ะแล้วฉันล่ะ พี่ชายไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพื่อนเพื่อนพี่ชายอาจจะได้นอนในที่ที่แสนดี เหมือนกับคนตั้งแคมป์ทั่วไป ถึงแม้มาตรฐานอาจจะต่ำลงนิดนึงนะ มึงให้กูนอนในเต็นท์เหรอ เออเออช่างมันเถอะเอาเป็นว่าพวกนายก็นอนในเต็นท์แล้วกัน ในเต็นท์ก็สบายอยู่มั้ง ส่วนสำหรับคนที่อยากไปเยี่ยวก็เยี่ยวในป่านะ เพราะเยี่ยวในป่าแถวนี้ไม่มีห้องน้ำเหรอ ไม่เป็นไรเยี่ยวในป่าก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก มั้ง แต่ฉันกลัวเจสันอะเจสันมันไม่มีจริงหรอกนะ มีแค่พวกเลียนแบบเท่านั้นแหละ นั่นแหละพวกเลียนแบบมันก็ฆ่าคนหรือเปล่า น่านานายมีขวานพวกนายมีปืน คนเลียนแบบมันก็คงน่าจะเป็นคนแค่คนธรรมดาเท่านั้นแหละ เหมือนในเจสันภาค 5ไงคนธรรมดาปลอมตัวเป็นเจสันน่ะ อ๋อโชคดีไป แต่ยังแข็งแกร่งอยู่ดีไว้ เอาเป็นว่าไหนๆก็หิวแล้ว เดี๋ยวผมไปกินน้ำก่อน ไว้ค่อยมานะ ยำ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  ขี้เตะ แต่ แน่ใจนะว่าน้องชายนายกินน้ำที่สะอาดอะ ไว้ใจได้ น้องชายฉันมันกินน้ำเค็มได้ ต่อให้มีแบคทีเรียมากแค่ไหนเพราะน้องชายฉันมันแข็งแรงอะเคยฆ่าคน 20 คนในโฮไอโอ คือตอนนั้นน่ะ พ่อฉันที่เป็น คนจนที่มีคฤหาสน์หลัง ใหญ่ที่มีพื้นที่1 กิโล คนจนที่มีคฤหาสน์หลังใหญ่เป๊ะๆนะ ได้ไปที่โฮไอโอเพื่อคุยเรื่องธุรกิจ แค่นั้นแหละ แล้วน้องชายฉันได้บังเอิญไปซื้อปืนในโฮไอโอ และระเบิด แล้วก็หลังจากนั้นก็ น้องชายเขาก็ฉันก็ฆ่าไป20คน แค่นั้นแหละ ก็จะต้องเอาตัวรอดมากๆ มันอันตรายมากๆในโฮไอโอ แล้วเจอเอเลี่ยนด้วย เอาเป็นว่าเรามาทำอาหารกันดีกว่า ฉันเรียนจบเรื่องการทำอาหารมาอยู่แล้ว เนี่ย น้องชายฉันเตรียมมาให้ ไว้ใจได้แน่นอนเลย ทุบ อันดับแรกเราจะต้องเอามาใส่ก่อน ชึบ ชึบเก็บแตงโมไว้เป็นของหวานบางส่วน ใส่อันนั้นด้วย แล้วอย่าลืมใส่ข้าวโพดด้วย ยำยำยำ ข้าวโพดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย มึงแย่งแดกก่อนคนอื่นแล้วไง เดี๋ยวฟาดหน้าเลย เดี๋ยวก่อนเพื่อน ต่อไปก็ได้เวลาจุดไฟ ชึบ ชึบปรุงก่อนปรุงก่อน โอเค แค่นี้น่าจะอร่อยพอแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ได้เวลากิน กินเข้าไป กิน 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 กินแบบหมาเลย กิน โอเค กินไปเลย กิน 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 คิดว่าการกินของนายมันแปลกๆนะ มันคือ ในโฮไอ มันคือสงสัยเมื่อวานฉันไปที่โฮไอโอมา เลยติดจากนิสัย ว่าแล้วไง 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 แล้วว่าแล้วนายทำอะไรมาทำไมการกินของนายมันแปลกๆจัง ก็ฉันไปที่โฮไอโอไง โฮไอโอ โอเคว่าแล้ว ไปว่าเพื่อนๆเดี๋ยวฉันไปนอนก่อนนะ บ๊ายบาย สงสัยหลังจากนั้นมันก็ให้พวกเราไปนอนในเต็นท์น่ะ ก็ใช่แหละ แต่ไม่เป็นไร ขนาดนอนในขี้โคลนขี้ควายอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือนอนในสงครามฉันก็เคยนอนมาแล้ว แค่นี้จิ๊บจิ๊บ แต่ไม่ใช่สำหรับกูไง ถึงแม้กูจะเคยไปขอทานก็เถอะ โชคดีจังทำไมที่นี่ยังมีผ้าห่ม แต่ทำไมผ้าห่มมันหนักๆจังเลยวะ ยกขึ้นไม่ได้เลย ผ้าห่มอย่างหนักเลย เจสันไหม อ๋อ ฉันก็ได้ยินเหมือนกัน มาเล่าเรื่องผีกันดีกว่า นายเคยได้ยินเรื่องเจสันไหม ฉันก็ได้ยินเหมือนกัน ฉันก็ได้ยินเหมือนกันนะ แต่แคมป์คริสตัลเลกที่นี่คงน่าจะไม่มีหรอก มันคงน่าจะเป็นเรื่องแต่งจากในหนังละมั้ง ฉันก็คิดว่าเหมือนกัน เออ แล้วทำไมฉันรู้สึกว่า ทำไมมันแปลกๆอะ น่าจะ ทำไมมันรู้สึกหนาวหนาว แล้วสงสัยอาจจะเป็นตอนมืดก็ได้ เอ๊ะเหมือนเห็นอะไร ขอบคุณเพื่อนที่รับดาบให้ฉัน ใครปามาเนี่ย เอาขวดฉัน เฮ้ยเพื่อน อย่าปาขวดมาสิเว้ย เฮ้ยมาทำลายเต็นท์ของพวกเรา เต็นท์เราพังแล้ว ใช่ใช่เต็นท์เราพัง ใช่เต็นท์เราพังแล้ว แล้วกูจะทำยังไงดี ฉันจะต่อยกับมันเอง ง่ายๆก็แค่เอาลูกกระสุนกาดอะ แต่เจสันเป็นอมตะนะ เฮ้ย เพื่อนฉัน เจสันบังอาจ เฮ้ย ทำไมมันใช้ไม่ได้กับเกปืนเนี้ย ปืน เฮ้ย ชิบหายแล้ว หนีไปบอกไอ้เมลอนดีกว่า แล้วไอ้ม่วงมันหายไปไหนอะสงสัยมันเข้าบ้านเลยแล้วมั้ง เสียงหลงขึ้น ช่วยใครก็ได้ช่วยกูด้วย ซอยแน่ ซอยแน่ เออลืมไปต้องทำเสียงแค่นี้ว่ะ ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ดีนะที่เป็นทหารมาก่อนเรียนเรื่องการปีนกำแพง เป็นยศพลเอกแต่ด้วยจะมากลัวอะไรง่ายๆแบบนี้ ก็ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยบะเมลอน ผมว่า ตรงนี้คงน่าจะเป็น safe zone มันเซิร์ฟหันหลังไป ไม่มีอะไรงั้นเหรอ ไม่มีเจสันงั้นเหรอสงสัยฮะแต่ทำไม แต่เพื่อนฉันยังมีศพ แต่ว่าเจสันมันหนีไปไหนวะ นะ เฮ้ยเพื่อนนายทำอะไรอะ เฮ้ยเพื่อนนายทำอะไรน่ะ ก็เจสันมันมีจริงอะคือเจอนะ อะเจสันเหรอ เออเออเดี๋ยวฉันจะรีบไปล็อกประตูนะ เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไป เดี๋ยวฉันตามไปนะ ต้องลงไปล็อกประตูแล้ว เฮ้ยเพื่อนแล้วนายจะมาอีกกี่วัน เฮ้ยเกือบตกแล้วเกือบตกหลังคาเกือบตกหลังคาฉันแล้ว เจสัน เออเออ เจสันแกมาทำอะไรที่นี่ เออ เจสันอย่าทำอะไรข้าเลย เจสัน ยิง อ่ะดีนะ ปัง ดีนะที่ฉันไม่พูดเจสันอย่างน้อยมันก็คงน่าจะทำให้เจสันมือสตันได้ เอออย่าจับฉันขาฉันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจทำอะไรน่ะ อ้าขากู เฮ้ยเฮ้ย เจสันก็ขี้โกงแม่งมีพลังนอกเหนือจากนั้นด้วย แล้วมันก็โดดที่ศพกู เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ฉันมาแล้วเดี๋ยวฉันจะมาแบกนาย ขอบใจมากเลยเพื่อนแต่ฉันนะได้ตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยตัวหนักชิบหายเลยนายเนี่ย ไม่เข้าใจเลย เชิบเดินไป เชิบเดินไปเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะแบกนายนะ เชิบโอเคเพื่อนขอ เฮ้ยเพื่อน อะไรอ่ะ ข้างหลัง ชิบหายเฮ้ยโยนแก้ว เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปด้วย เฮ้ยฉันจะต้องล็อกประตู การ ล็อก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  เฮ้ยฉันล็อกประตูแล้วดีนะที่ฉันแต่ฉันควรน่าจะมีพอมียารักษานะเดี๋ยวฉันค้นตัวฉันก่อน เฮ้ยเฮ้ยเจสันเฮ้ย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 เพื่อนมันกำลังฮะอะไร โอ้เฮ้ยมีดมันแทง แต่คิดว่าประตูนี้มันควรน่าจะทำอะไรไม่ได้หรอก เฮ้ยจะต้องรีบหายารักษาก่อน เฮ้ยฉันฟื้นแล้ว เฮ้ยฉันคิดว่าประตูนี้ทำอะไรมันไม่ได้หรอก ก็ใช่แหละ แต่แล้วถ้ามันเป็นเหล็กล่ะ เออ เฮ้ยแต่เหมือนมันจะทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ เฮ้ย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  โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเหล็กมันสั่นวะ เหมือนว่าต่อให้ประตูเหล็กมันคงน่าจะรับกันไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยประตู เฮ้ยเหมือนอย่างน้อยมันก็คงน่าจะทอกันไหวนะขนาดประตูไว้นะเนี่ย เฮ้ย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  เจ๊นายควรน่าจะทำอะไรกับตัวเหล็กดีไม่ได้อะ สิบ เฮ้ยค้นตัวก่อนฉันมีอาวุธอะไรไหม ฉันมี minigun เว้ยไอ้เจสัน เฮ้ย อย่า อย่างน้อยมันคงน่าจะทอต้านได้อยู่เพื่อน อย่า ชึบ อย่า ทำไมกระสุนมันออกน้อยลง อะกูเผลอโดนขาเอง เฮ้ยขาฉันหักโว้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอายารักษาไป อ่ะโชคดีขึ้นมาหน่อยแต่ ปืนมันร้อน เฮ้ยเจสัน ดีนะ เฮ้ยจะมาเร็วเพื่อนหนีไป ฉันก็หนีไม่ได้เพราะเกมนี้มันเป็นเกม 2D อ๋อเฮ้ยชิบหายแล้วเพื่อนมันจะแทงฉันแล้ว อย่าเฮ้ยแกน่ะ เฮ้ย ตอนนี้ฉันได้วาร์ปมาพวกนะ ตอนนี้ฉันได้วาร์ปพวกนายมาที่นี่เรียบร้อย สุดยอดน้องชายฉัน นายทำแบบนี้ได้ไง ชักหัวมันก่อนพี่ชาย เจ้าเจสัน วันนี้คือวันตายของเจ้า เฮ้ยแสดงว่าน้องชายนายคงน่าจะ น่าจะสู้ได้คาราพลังขนาดนี้ ฉันจะใช้เพียงแค่ นิ้วเดียวในการสู้กับแก สุดยอดเลยน้องชาย น้องชายของนายที่สุดยอด จะสู้กับเจสันด้วยนิ้วเดียว ใช่แล้วแหละ อันนี้มีเจสันออกอาละวาดช่วยด้วยนะตำรวจ ผมไม่เชื่อครับ ถ้างั้นก็รีบๆมาล่ะ เพราะผมจะให้เงินเท่าสันดอน เพราะผมจะ ถ้างั้นก็รีบๆมาด้วย ต่อให้คุณไม่เชื่อ ทำไมล่ะครับ ผมมีเงิน10,000 บาท ถ้าคุณมาผมจะให้เงินคุณ10,000 บาท ไม่พอหรอกครับ อ๋องั้นเหรอ1 ล้านบาทจะเป็นไง ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมารีบๆภายใน1 นาทีเลยครับ เออดี เฮ้ย เจ้าเจสันเดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลา เดี๋ยวฉันจะรอเวลา ฮึบ ตอนนี้ฉันได้สู้กับเจสันไปที่เรียบร้อย ตอนนี้ฉันได้สู้กับเจสันไปที่เรียบร้อย นายสู้ตอนไหนวะ ก็สู้แล้วไง เห็นไหมเจสันมันชักดื้อชักงอกระดาแล้วแหละ เออจริงเหรอ ถ้างั้นฉันจะระดมยิงแล้วล่ะ จัดเลยเพื่อนพี่ๆยิงมันเลย ปัง จบแล้วสินะ เจ้าเจสัน เฮ้ย มันปามีดมาก่อนตาย เฮ้ย ต้องช่วยพี่ๆของฉัน เป็น อ้าว เฮ้ย บะม่วงในเสียสละให้ บะม่วง น้องชาย มาอะไรพี่ชาย ผมยังไม่ตาย และต่อให้ผมตายพี่ชายก็มียาฟื้นชีวิต <coughs> เออ ก็จริงว่ะ <coughs> ไหนละเจสัน ก็นั่นไงครับเจสันนะอยู่ใต้ตีนคุณ โอ้เจสัน เพราะคุณ ฆ่ามันงั้นหรือ ใช่ครับ คือมันจะฆ่าพวกเราก่อน ใช่ครับ เออครับ ใช่แล้ว ใช่แล้ว มันผิดกฎหมายนะครับ ฮะผิดตรงไหนอ่ะ ก็เจสันไม่มีจริง ต่อให้คุณจะยัดเงินผมผมก็จะจับพวกคุณอยู่ดียกเว้นคุณจะจ่ายเงินมาให้ผม 1,000 ล้านบาท ไอ้ตำรวจลูกน้องทุกคน แต่ผมจะเอา5,000 ล้าน นี่มันเป็นมิจฉาชีพไม่ใช่เหรอ ไม่ครับ เดี๋ยวผมจะพาคนที่เขียนกฎหมายมาเลยครับ เพื่อยืนยัน เออ ก็มาเลย คุณตำรวจ คุณเรียกผมมาที่นี่ทำไม ก็บะฮานี่บอกว่า5,000อ๋อ ผมได้ยินคุณส่วนคุณสิ่งที่คุณพูดแล้วนะ แต่มันไม่มีกฎหมายนั้นนะ เห็นไหม บอกแล้วไงอ่ะ แต่ผมจะยัดเงินคุณ1,000 ล้านบาท อ๋อ งั้นเหรอครับ คุณคิดว่าผมจะยอมง่ายๆเหรอ2,000 ล้านบาท โอเคเลยครับ ไอ้กฎหมายหัว 90,000 พันล้านบาทครับ มันจะต้องจ่ายมา โอ้ยใช้ได้เลย แต่พวกเงินพันล้านบาทก็จุบๆเพื่อครอบครัว คุณถูกจับแล้วครับ ไอ้ลุง บาหยุด เอ๋ย แต่คนร้ายน่าจะมีหนึ่งคนนะ ถ้าดูจากอาวุธนะ ก็ข้างล่างไงครับ ไม่ ซึ่งผมจะจับคนที่รวยที่สุดเพื่อให้อันนั้นมันจะได้เอาเงินประกันมาให้ <laughs> โอ้คุณนี่ฉลาดจริงๆครับ จับคนที่รวยที่สุด มันเป็นคนสำคัญเขาเชื่อว่าลูกน้องมันจะต้องประกันตัวได้เงินแค่พันล้านบาทแน่นอน คุณนี่เขียนกฎหมายเลยชั่วร้ายและฉลาดมากเลยค่ะ ก็แหงอยู่แล้ว ผมมันหล่อผมเป็นเฟี้ยว แล้วคนที่รวยที่สุดในแก๊งของพวกนายคือใคร อ๋อ บะเสื้อดำใส่ชุดเกราะงูตายใส่แว่นดำก็บะโม โอ้ เจ้าของบริษัทหลายบริษัทก็รวยสุดแล้วไม่เป๋ถูกจับแล้วครับ ผมจะไม่ยอม ผมจะฆ่าพวกคุณ คุณจะฆ่าผมไม่ได้นะครับ ใช่แล้ว มันผิดกฎหมาย นี่โทรศัพท์ใครขอยืมหน่อย อะได้ปลาขนมา ไม่เป็นไรหรอก นี่มือถือของใครก็ไม่รู้ ผมขอขโมยก่อน เพื่อเป็นหลักฐานว่าคุณนั้นทำผิด คุณนั้นจะฆ่าผม ไม่ ผมไม่ได้จะฆ่าคุณนะ ปัง ปัง โทรศัพท์บันทึกเลยครับ คุณตำรวจ นี่ไง ผมได้สิ่งที่แบล็กเมล์แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ที่มันยิงหัวผม แล้วผมก็เลยจะตาย อย่าลืมจ่ายค่ารักษาให้ผมด้วย ได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับเงิน 9,000 ล้านนะครับ แต่ผมจะแบ่งคุณให้อีก 1,000 ล้าน เป็น 8,000 ล้าน ขอบคุณมากเลยครับ นี่คลิปแบล็กเมลคุณ คุณจะยอมยังไง จ่ายเงินอีก 2,000 ล้าน เป็นหลักฐานสัญญา ผมไม่อยากจ่าย ติดคุก What the fuck ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป <sighs> ตอนนี้ก็ไอ้โมก็ติดคุก What the fuck เป็นที่เรียบร้อย มาดูกันว่าตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมตอนต่อไป